สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมโจโจ้คุงนะเอ้ยถึงแล้วอันนี้จะมาพรีวิวเด็กกะ
ไอ้มึงอ่าน
ครับ ถ่ายค้างยัง
ยังไม่โอเคถ่ายละ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเอ้ย อยู่กับผมทีวีผมจะเล่นกับผู้ใหญ่กากเช่นน่ะ
ทีวี อะ
ยังไม่ได้ทันตั้งตัวเล
ยิงทีเดียวตายห่า <laughs> มา
ย เอ้ยเจ้า เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย แป๊บนึงนะครับ
กติกาเรามีอยู่ว่า ถ้าคนแพ้ให้เรียกคนที่ชนะว่าเทพส่วนคนที่แพ้ให้เรียกคนที่ อะไรคนที่เทพอะทุยอะไรวะ
ตดแตกเลย
มาเริ่มได้
แป๊บนึงพี่โจ้ขอจัดของด้วย อันนี้ขวาน มา
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ยขอลองตีก่อน
พี่ขอเช็ดหน้ากอก่อนยา
ถ้าเราขอลองก่อน
พี่ขอลองบ้าง
ไอ้พี่โจ้ ยังไม่อัดเลยไม
ฮะ ใช่อ่ะ
่
ตบหนึ่งที อะเด
โอ้ย แป๊บนึงพี่โจ้ อย่าเพิ่ง
มามอบ
ไม่ต้อง เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ไม่ให้อัดเลย
ไม่ต้องอัดหรอกแล้วค่อยอัดกระโดด โอ้โหธนูแรงมากยิงทีเดียวตายห่า จบแล้ว
เอา
มาเอาอันนี้คือห้ามใช้ธนูแล้วกัน
เพราะอะไร
ไปหันไปข้างหลังเดินไปเก็บเลย คือเราห้ามใช้ธนูนะอ๋อ ผมกินยาไอ้นี่ด้วยสเต็งเลยตบแรง
อัดและอัดตอนเล่นชีวิตรอดกับพี่โจดีกว่า
มาดิ
พี่โจยังไม่ได้ใส่ชุดก่อนเลย
อุ๊ย
แล้วก็ นั่นขอกินยาก่อน แล้วก็ เรามีอีกยาหนึ่ง
พี่ขอเนียนกัน เฮ้ย
เฮ้ยลืมไป
บอกว่าห้ามใช้ธน
ลื
ู
มขอโทษ เรา speed นะเว้ย speed นะ speed
ยาข้าหมดแล้ว อย่ามายุ่งข้าจะไปตบพระราเจ้า มาดิ
คือกฎกติกาให้พระราชาเราตายคือแพ้โอเคป่ะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยบักบักบัก
จะไม่ให้จะบุกสอนคอ สอนตู้ ตู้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 ถ้าพระราชาตายอ่ะเขาแพ้
อ้าย
เฮ้ยถ้าพระราชาเราตายแล้ว
กระโดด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 
มันก็แพ้
ตก อ้าตกแล้วตายแล้ว
เฮ้ยพี่โจ
มาต่อไปถ้าไว้ตายก็คือจบเกมแล้ว
เฮ้ย
ไอ้โดนไฟตัวเองอุ๊ยโดนเลย
เฮ้ยลืมไป
มาดิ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 มาด
เกือบลืมไปเล ยิ พี่โจแป๊บนึงพี่โจแป๊บแป๊บแป๊บ
<laughs> ตายมึงตาย โกดไรเดอร์แล้วตอนนี้
แป๊บนึงพี่โจ
เอ้ยกดไม่ติด <laughs> ไม่เอาไว้โกง
ทำไมอ่ะ
ก็พี่กระโดดไม่ติดอะ
ล้อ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเช็ดหน้าจอกัน
เอ้ยเราเอาของแป๊บด้วย เพราะเราของไม่พอ ของ
เออเย้ชนะ จบเย
ยังไม่ทันตั้งตัวเลย
้ เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย โอ้จบแล้วมันเด็กกากจริงๆแล้ว
โอ้ย